พอธนาธรกับช่อเชิญพี่น้องประชาชนมาลงสมัครสวปุ๊บกกตแม่งตกใจเลยรีบโพสต์เฟซบุ๊กเลยระวังจะผิดกฎหมายนะ อย่าแสดงออกนอกหน้าเยอะเลยกกตการกระทำแบบเนี้ย ประชาชนเขารู้เลยนะคุณกลัวไอ้พวกบ้านใหญ่จะไม่ได้รับเลือกตั้งหรือเปล่านะ เออ คนก็ตั้งคำถามไป กฎหมายก็ไม่มีแต่คุณดันไปข่มขู่นะว่าจะดำเนินคดีเขาบ้างจะหมิ่นเมผิดกฎหมายไม่จะผิดกฎหมายอะไรวะ ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพทำอะไรก็ได้ถ้าไม่มีกฎหมายห้าม มันไม่มีกฎหมายตรงไหนห้ามนะห้ามรณรงค์เชิญคนมาสมัครสวนะเพราะฉะนั้นก็ฝากกกตอย่าตกใจง่ายครับ นะต้องเป็นกลางปราศจากอคติกลัวหรือไงล่ะ กลัวสวสีส้มเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยผมเนี่ยไม่ลงสมัครหรอก นะพวกกกตอะไรไม่ต้องมาจ้องผมเลยผมไม่ลงสมัครหรอกบางคนนะมีการข่มขู่นะกกตบางคน กกตได้เก็บข้อมูลแล้ว พวกพิธีกรนักข่าวอินฟลูเอนเซอร์คนไหนนะครับที่ หาเสียงอยู่ สร้างคะแนนนิยมเอาเปรียบผู้สมัครคนอื่นเก็บเก็บไปหมดละหลักฐานนะข่มขู่อีกนะ ไม่มีแล้วยังเก็บอะไร จัดการเลือกตั้งแต่ละครั้งไม่เห็นจับผิดใครได้เลยทุจริตซื้อเสียงขายเสียงจับไม่ได้หรอก นะก็ดีแต่อย่างเงี้ยน้ำลายนั่นแหละผมว่า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ธนาธรกับช่อเนี่ยเขารณรงค์ให้คนมาสมัครสวถูกต้องนะ เพราะอะไรเพราะไอ้พวกบ้านใหญ่มันก็เป็นไงมันก็จ้างคนมาลง เต็มไปหมดแล้วเพียงแต่มันทำเงียบๆนักการเมืองเนี่ยมันฉลาด นะเหลี่ยมมันเยอะ นะเหลี่ยมมันเยอะ บางคนนี่ก็หน้าเหลี่ยมด้วยเหลี่ยมเยอะด้วยหน้าก็เหลี่ยมใครก็ไม่รู้ ลูกหลานแม่ก็เหลี่ยมพอกัน นะพูดอย่างทำอย่างนะ นะ นะครับเนี่ยพวกเหลี่ยมทั้งหลายเนี่ยมันมันจัดจ้างอะไรกันเรียบร้อยแล้ว นะเรียบร้อยแล้วอะธนาธรกับช่อเขารู้เลยโอ้โหสวชุดนี้แม่งก็มาจากอะไรจัดตั้ง นะกกตประกาศเลยครับประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกสวและจะมีไว้ทำไมวะ ถ้าประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งและไปเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยสิบสี่ทำไมว่าสวเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยไม่ต้องไปเรียกครับ นะจริงๆเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะผมอยากให้ยุบสวนะแก้รัฐธรรมนูญแล้วให้แม่งเลิกไปเลย เลิกไปเลยสวมันจะมีทำไมในเมื่อประชาชนมันไม่มีสิทธิ์เลือกมันไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน นะพูดแล้วกูคันหัวเลย นะมันไม่ประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกกกตเขาโพสต์อย่างนั้นเลยพอโพสต์เสร็จคนด่าพอด่าเสร็จไปไงอ่าก็ลบทิ้ง นี่แหละเขาบอกว่าคนแก่คนเฒ่าเนี่ย นะอยู่เงียบๆทำตัวให้ลูกหลานเคารพนับถือดีที่สุด นะครับจริงไหมครับ คือไปโพสต์เสร็จไปไงโอ้ยประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกสวเอา และมันจะมีไว้ทำหอกทำดาบอะไร นะครับ ไม่จะก็ประชาชนไม่มีสิทธิ์เลือกอ่ะเขาเลือกกันเองใครอยากสมัครก็เลือกกันเองอ้าวแล้วกินเงินเดือนใครกินเงินเดือนประชาชน พี่น้องว่าไงอ่ะ มันต้องแก้รัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนสมัครกันเยอะๆ แต่ละจังหวัดเนี่ยสมัครไปจังหวัดละหมื่น พอเราไปสมัครกันเยอะเนี่ยประชาชนไปสมัครเยอะๆเนี่ยไอ้พวกบ้านใหญ่พวกไอ้พรรคการเมืองทั้งหลายเนี่ยมันก็ต้องเอาคนมาสมัครเยอะๆมันต้องเสียเงินเยอะ เช่นการเป็นสวแต่ละครั้ง อ่ะตอนแรกๆมันอาจจะเสียสักสี่ห้าล้านมันอาจจะต้องเสียคนละห้าสิบล้านมันจะได้หมดเงินเงินทองไปจ้างคนมาลงสมัครไง เพราะฉะนั้นในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็เรียนเชิญพี่น้องประชาชนลงไปสมัครครับ สมัครแม่งจังหวัดละสักพันหนึ่งโอ้โห สมัครเยอะๆเนี่ยนะโอ้โหไปไปเลือกคนดีๆครับอย่าไปเลือกไอ้พวกที่มาจากพวกพรรคการเมือง เลือกใครก็ได้ที่เป็นคนดีอ่ะดูแล้ว หน้าตาไม่เหมือนตัวเงินตัวทองเราก็เลือก แล้วก็ไอ้พวกตอแหล ตอแหลตอแหลตอแหลเราอย่าเลือกพวกตอแหลเราเห็นหน้าเราก็รู้แล้วตอแหล นะอย่าไปเลือก เลือกคนดีๆนะครับนะนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนคนละสองหมื่นนะไอ้สองพันห้าก็ลงไปเลือก นะครับอืม อืม นะฮะ ก็ ผู้ประสงค์จะลงสมัครสวอย่างน้อยเจ็ดคนก็ฟ้องคดีต่อศาลปกครองกลางเขาฟ้องกันเรียบร้อยให้เพิกถอนระเบียบกกต ห้าม แนะนำตัวผ่านโซเชียลมีเดียห้ามแนะนำตัวผ่านประชาชน และผู้สมัครด้วยกันเนี่ยแล้วใครจะไปรู้จักว่าไอ้คนนี้เป็นใครห้ามแนะนำตัว มันมันเหมือนกับปกปิดลึกลับดูไม่น่าเชื่อถือเลยนะครับ นะดูไม่น่าเชื่อถือเลยอ่านะฮะ ก็ อาจารย์พนัสทัศนียานนท์ก็ได้ฟ้อง นะรวมกับพวกเจ็ดคนฟ้องศาลปกครองกลางให้เพิกถอนระเบียบกกตว่าในการแนะนำต้องไปแนะนำกันเองห้ามแนะนำผ่านโซเชียลห้ามให้ใครรู้ประชาชนก็รู้ไม่ได้เป็นความลับไปหมด นะและเองจะจัดให้มีการเลือกตั้งทำไมวะ อะไรอะไรก็เป็นความลับประชาชนก็ไม่มีสิทธิ์ อ้าวแล้วมากินเงินเดือนภาษีทำไมเองก็จ่ายเงินเดือนกันเองเลือกเสร็จแล้วก็จ่ายเงินเดือนเองไอ้เพราะฉะนั้นไอ้สวพวกนี้มันควรจะมีเงินเดือนจากประชาชนหรือไม่ประชาชนก็ไม่มีสิทธิ์การเลือกกันก็ระบบปิดใครไม่เกี่ยวข้องก็ห้ามไปรู้ไปเห็นอะไรเองทำอะไรกันวะ นะทั้งๆที่เองเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยตามรัฐธรรมนูญแต่ปรากฏอะไรๆก็ประชาชนก็ไม่มีสิทธิ์รับรู้ก็ไม่ได้ จะมาหาเสียงผ่าน Facebook YouTube TikTok ก็ไม่ได้ห้ามเปิดเผยตัวตนอะไรของเองว่าเป็นความลับไปหมด นี่แหละรัฐธรรมนูญที่มาจากเผด็จการมันก็เป็นแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นและกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ นะครับ อืม ระเบียบกกตก็ออกมาห้ามโน่นห้ามนี่จำกัดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นเกินเหตุ เขาขอให้ศาลไต่สวนฉุกเฉินเพื่อกำหนดมาตรการบรรเทาทุกข์ให้แก่ผู้ฟ้องคดีเป็นการชั่วคราวก่อนพิพากษา ยื่นไปตั้งสามสิบเมษายนแล้วยังไม่เห็นศาลตัดสินอะไร นะ อืม นะครับ ระยะเวลาในการออกระเบียบแสดงถึงความไม่สุจริตนี่ข้อแรกนะประเด็นที่สองขัดต่อเจตนารมณ์ในการเลือกสว อ่าเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยไม่ใช่ผู้แทนของแต่ละกลุ่มหรือแต่ละจังหวัด เนี่ยผมเห็นด้วยในประเด็นที่สองเนี่ยสวเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยไม่ใช่เป็นผู้แทนของพวกที่สมัคร ประเด็นที่สาม นะความไม่ชัดเจนของระเบียบ ให้แนะนำได้เพียงกระดาษ เอ สี่ นะเอ่อและแนะนำสำหรับผู้สมัครเท่านั้น นะโอ้โหเนี่ยมันอะไรอะไรของเองเป็นความลับไปหมดเลย นะผมเริ่มสงสัยพวกเองและพวกกกตเนี่ย เออแล้วก็ข้อสาม ความไม่ชัดเจนของระเบียบ ห้ามผู้สมัครให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนหลังมีพระราชกฤษฎีกาแล้วเอาอะไรห้ามไปหมดแล้วประชาชนไม่มีส่วนรู้เลยนะว่าไอ้สวพวกเนี้ยมันมาจากไหนบางคนอาจจะเป็นโจรมาก่อนหรือเปล่า เป็นพวกสีเทาแล้วเป็นพวกตอแหลตอแหลตอแหลมาละแล้วเกิดพวกตอแหลหลุดเข้ามาทำไงมันก็โกหกประชาชนสิครับ สี่ เนื้อหาระเบียบกกตจำกัดวิธีการแนะนำตัว ต้องทำเป็นเอกสารสื่ออิเล็กทรอนิกส์ไม่ได้ไม่ให้เขียนเนื้อหาอื่นที่มีความสำคัญกับหน้าที่ สวจุดยืนก็ห้าม แสดงจุดยืนก็ไม่ได้จุดยืนจะแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ห้าม ห้ามจุดยืน แล้วจะให้ไปยืนอยู่ที่ไหนล่ะครับจุดยืนจุดยืนต่อต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้แนวทางเห็นชอบในการพูดในการเลือกผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระก็ได้ ทั้งที่เป็นบทบาทสำคัญบีบบังคับให้ผู้เตรียมตัวสมัครสวมีภารกิจในการตามหาผู้สมัครคนอื่นๆในอำเภอเดียวกัน และกลุ่มอาชีพเดียวกันทำให้เกิดการแนะนำตัวแบบระบบปิด นะเออดูนะ ทำให้พวกนักการเมืองท้องถิ่นอิทธิพลเครือข่ายจัดตั้งคนไปสมัครได้นะดูมันอะไรกันมาห้า ระเบียบนี้มีเนื้อหาที่กำหนดเงื่อนไขที่ที่ไม่อาจเป็นไปได้จริง อ่า หกระเบียบกกต ขยายความจำกัดสิทธิเสรีภาพของผู้ฟ้องคดีเกินขอบเกินกว่ากรอบที่กำหนด เนี่ยนะ ไปจำกัดเสรีภาพเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด เออเช่น ให้อำนาจผู้ถูกฟ้อง คดีออกระเบียบเกี่ยวกับการแนะนำตัวผู้สมัครเท่านั้น แต่กลับออกระเบียบ ไปถึงคนที่ยังไม่ได้สมัครคือผู้ประสงค์จะรับสมัครด้วยโอ้โห อำนาจพวกเองล้นฟ้าเลยนะเนี่ยคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยเองไปออกระเบียบไปถึงคนที่ยังไม่สมัครเลยอ่ะ เนี่ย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  เนี่ยข้อเจ็ดของระเบียบ ทั้งที่ไม่มีกฎหมายบัญญัติอำนาจไว้ นะแต่ออกระเบียบไปถึงคนที่ประสงค์สมัครด้วยโอ้โหเขายังไม่สมัครแล้วออกระเบียบไปอ่ะ อืมใหญ่จริงๆกกตยุคนี้เจ็ดข้อ ห้ามผู้ประกอบวิชาชีพสื่อมวลชนหรือสื่อโฆษณาใช้ความสามารถเอื้อประโยชน์ในการแนะนำตัว แล้วก็อะไรห้ามแนะนำตัวผ่านสื่อทุกชนิด ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนก็ไม่ได้ นะผ่าน แพลตฟอร์มดิจิตอลก็ไม่ได้ นะเป็นการ จำกัดเสรีภาพในการแนะนำตัวเกินสมควรแก่เหตุเป็นอุปสรรคแก่ผู้ประกอบวิชาชีพของสื่อก็ใครถ้าเป็นแบบอย่างผมเนี่ย ใครก็แล้วแต่เป็นนักจัดรายการผู้สื่อข่าวเนี่ยก็ทำมาหากินยากเลยเพราะเสี่ยงในการที่จะทำผิด นะ